เราถึงแล้วอัศนาคาเฟ่ เย้ ตอนนี้อุณหภูมิ ยี่สิบสาม องศา <laughs> ที่นี่ก็มีกิจกรรมเยอะนะ
ใช่ เป็นคาเฟ่เด็กเนาะ
มีรถไฟ
มีของเล่นมี
อืม มีพายเรือคายัก
สนามเด็กเล่น
มีโซนเล่นทราย มีของเล่น
พิมจะเล่นอะไรบ้างลูก
หนูจะเล่นไทยแล้วก็
แล้วก็อะไรเข้าทางนี้ค่ะ
พิมเล่นอะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้างอะหนูยังไม่รู้
มีพายเรือค่ะ มีเล่นทราย มีนั่งรถไฟ
แต่นั่งรถไฟแล้วก็พาย แล้วก็เล่นสายแค่นั้น
แค่นั้น
แค่นั้นนี่ก็เกือบครบแล้วลูก
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราต้องเข้าไปถามก่อน เพราะเราไม่เคยพายเรือที่นี่เลยเนาะ
ใช่
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ มีพายเรือด้วยไหมคะ พายเรือคายัก
เด็กน้อยหรือของผู้ใหญ่คะ
ของถ้าเด็กน้อยนี่กี่ขวบ
ไม่รู้ค่ะ
จะเป็นเรือหมุนน้องค่ะหมุนหมุนซ้ายหมุนขวาจะเป็นสิบห้านาทีห้าสิบบาทค่ะพี่ถ้าเป็นเรือคายักผู้ใหญ่จะเป็นท่าละสองร้อยระยะสั้นนะคะระยะยาวจะเป็นท่าละสามร้อยค่ะ
อ๋อ
แล้วของเด็กนี่คือเด็กนั่งคนเดียวเลยเหรอคะ
นั่งคนเดียวก็ได้นั่งกับผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะจะมีแบบ
โอ้
อ๋อ
แยก
นี
แล้วหนูกิน่ เค้กเลยหัว
มีขนมไหมคะ เลือกเค้กไหมคะ เลือกเค้กไหมคะ ไม่กินเหรอคะ
ไม่อยากกินค่ะเพราะว่าเพราะว่า
สองร้อยเท่าไหร่นะ สิบ
อิ่มแล้วค่ะ
เพราะว่าอิ่มแล้วค่ะ
กินเยอะแล้วค่ะ
อ๋อ อยากไปเล่นอย่างเดียวเลยเหรอคะ
แล้วไปเรื่อยอย่างเดียวดีค่ะ
อืม ก็คือ ถ้ามาที่เนี่ย คือมันเข้าเขาเรียกว่าจะเรียกว่าเข้าฟรีไหมอ่ะก็ไม่ก็ไม่ได้เข้าฟรีหรอก คือทุกคนต้องสั่งเครื่องดื่มอย่างน้อยหนึ่งแก้วนะฮะ
อืม
ใช่ผู้ใหญ่ต้องสั่งเครื่องดื่ม แล้วก็จะมีนี่ สัญญาณมาให้
อืม
เออแล้วก็มารับไปเองแล้วก็ไปหาที่นั่ง
อุ้ยไปดูมุมตรงกระจกตรงนั้นไหมคะ สวยจัง
อ่ะพิมพานำทางไปหน่อยเร็วเอาไมค์ไปติดต้องพูดด้วยลูก
วันนี้เรากำลังมาเดินเล่นอยู่ค่ะ
เดินเล่นที่ไหนอาสะ นาคาเฟ่
อาชาวดาบิคาควี
พูด อ่า หูได้ยินเสียงน้ำไหมหูมีน้ำตกด้วยพิมพ์
ว้าว
อ่ะพูดด้วยลูกจะพิมพ์จะพาไปไหน
คือจะพาไปตรงนั้น
ระวังลูกค่อยๆจะลงไหม
แต่แต่เราเดินเอาเอาเท้าจุ่มได้ไหม
ได้นิดๆหน่อยๆได้ แต่เราใส่ถุงเท้าลูกเรา อ้าวได้ละ
แล้วหนูจะถอดถุงเท้า
อ้าว เครื่องดื่มได้แล้วเดี๋ยวต้องไปเอาเครื่องดื่ม ระหว่างที่ แม่กำลังไปเอาน้ำนะฮะแล้วเราก็เลยมา สำรวจกับเด็กหญิงพริมจังไหนพริมจะพาไปที่ไหน
แต่พอไปทางนั้น
บอกก่อน ทางนั้นคือทางไหน
เราที่บีดา
มีอะไรนะ
เราที่บีดา
มีมีมีน้ำเหรอ นี่มีน้ำไหลผ่านด้วย เฮ้ยมีปลาด้วยลูกเห็นไหม
เห็น
นี่เฮ้ยนี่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 
โอ้โหจะตกดาวไหมเนี่ย
ฮึบ
โอ้โห
ค่อยๆอ่านี่ไงปลาเต็มเลยดูสิ
ยังอยู่กับพ่อ พ่อไปทางนั้น
นี่มา นี่มาดูปลานี่ก่อนโอ้ น้ำใสมองเห็นตัวปลาเต็มไปหมดเลย
ใช
พิมพ์ระวังเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์จะได้กลายเป็นนางเงือกด้วยลูกจะตกลงไปนะ
่ เดี๋ยวไปดังเงือกใจเลย
<laughs> ไม่คุ้มนะลูกนะ <laughs> ตกใจอะไร น้องคิดว่าพิมพ์มาให้อาหารปลาหรือเปล่า
ยังไม่ได้กินน้ำเหลือมืออยู่
โอ้ยน้ำเต็มมือเลย บรรยากาศริมน้ำดีมาก
หนูอยากกระโดดไป เพื่ออยากไปดังเงือก
ค่ะ จะเป็นนางเงือกเลยเหรอลูก บรรยากาศดีมาก
น้ำเย็น
ไหนดูสิ
นี่
ไปก็เถอะมันนี่
มีน้ำอะไรบ้าง
ของพ่อนี่อะไรนะ
Sunrise เขา
Sunrise
Sunrise Americano
พ่อมานี่
แล้วก็
ของแม่เป็น Virgin
เมอร์จิโต้หรือเปล่า
Virgin Mojito ใช่ใช่
ชึบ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 โอ้ชึบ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 
โอเค
ว้าว ถ้าจะเดินไปจมน้ำก่อนนะ
ไปจุ่มที่ไหนลูก อุ้ยมีปลาด้วยเหรอแม่เพิ่งเห็น
ไม่มาสิ
แล้วปลาปลามันเชื่องเลยนะมันไม่กลัวคนเลยอะ
<laughs>
ไม่ตาเลือก
ชอบที่นี่ไหมเนี่ยเนี่ยมีเด็กติดใจเล่นน้ำ
พิมชอบไหมคะ คือไม่ยอมไปที่ไหนเลยจะดูอยู่แค่ตรงนี้
<laughs> ตอนแรกบอกอะไรนะจะไปเล่นทรายก็ไม่ไป
เออ รักเป็นเด็กรักธรรมชาติเหรอลูก
ชอบ เออเดี๋ยวจะเท้าจุ่มน้ำแล้ว <laughs>
เออ
ระวังเดี๋ยวปลาตกใจ อ๋อมันคงแยกโซน
อืม
นี่มีทางเดินไม้นะตรงนู้นอ่ะ
พ่อจะกระโดดลงไปเลย
นี่มีสะพาน ยุบยุบยุบปุ๊บอู้อย่ากระโดดนะมันไม่ได้แข็งแรงมากมานี่ หนึ่งสองสาม
<laughs>
โอ้ยระวังลูกไม่วิ่งไม่วิ่งค่อยๆเดิน
ไปแล้ว เออ ว้าว ไปให้อาหารปลา
ที่จอดแวะพัก อ่าให้อาหารปลาแป๊บหนึ่งเนาะ
นี่
ระวังลูกโอ้ปลาเต็มเลย
อันนี้อะไรถุงละยี่สิบเหรอคะ
โอเค
เป็นสี่สิบนะคะ
สวัสดีครับ อ่ามา
อ่ะปากไปให้เลยไปให้เลยอ่ะพิมพ์ค่อยๆให้ลูก
ไม่ต้องใช้มืออย่าให้ไม่ต้องโปรยลูก
โปยโป
พิมพ์ขาเอาเทเลยลูกเทเลย
หนูลองจับจากถุง นี่นี่นี่เวลาให้ ค่อยๆอ่ะ
โอ้โหโห
พอกันเลยลูก ว้ายเปียกเลย ต้องค่อยๆให้
หนูไม่เปียก
หนูไม่เปียกเหรอลูก ไปแล้วค่ะไป
ไปแล้วออกแล้วไป
อันนี้คือสลับตำแหน่งกัน นั่งกับลูก
แม่หมุนแม่หมุน แม่หมุนสิ
โอ้ แม่หมุนไปด้วย
อือ เอาเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วไปแล้ว ยู
สนุกกันใหญ่ ข้างหลังมีเพื่อนด้วย
เอ อี
ว้าว
ดดึงดึงดึง
ขอบคุณค่ะ
อ่าคนครับไปเดินไปขอบคุณคนนึงด้วยไป อย่างนี้ไป
ขอบคุณค่ะ
ไปเลย อ่าเดินมาเลยเดินมาเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหาแล้วนะ ไปไหนแล้วเนี่ย หาไม่เจอเลย เจอแล้ว
นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ เรามาเดินเล่น ดูบรรยากาศกัน คือที่นี่ต้นไม้ใหญ่มาก ร่มรื่น คือเราชอบแนวคาเฟ่ที่มันมีความแบบต้นไม้ มีความแบบธรรมชาติ คือด้านข้างจะเป็นน้ำหมดเลยนะคะเนี่ยเป็นแบบแหล่งน้ำธรรมชาติ เพราะโซน โซนถัดไปก็จะมีให้พายเรือได้ ตรงนี้แบบร่มรื่นมาก เราอยู่แบบหลายชั่วโมงมากเลยค่ะ ตอนนี้ตอนนี้ก็คือสั่งอาหารแล้ว แล้วเรายังจะอยู่กันอีกยาวๆ ให้แบบได้เล่นแบบเต็มที่ไปเลย โอ้ขุดหลุมอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวอาหารมาแล้วต้องมากินข้าวก่อนนะ แล้วค่อยเล่นต่อนะ อันนี้เป็นอาหารที่เราสั่งมากินตอนเที่ยงกันนะคะ ของอาร์มเป็นอะไรนะ หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือ
อะไรนะ คั่วพริกเกลือ
อันนี้สั่งเผ็ดน้อยให้อาร์ม เพราะเขาบอกมันจริงมันรสจัด
รู้ใจเหลือเกิน
<laughs> อันนี้ของเขาเป็นข้าวไข่เจียวแกงส้มกุ้ง ของพิมคือ สปาเกตตี้มะเขือเทศหมูสับ
โอ้โห
กินเองเลย
เก่งมากลูก
อืม จะได้เล่นเยอะๆเลยนะ ให้กินเยอะเลยนะคะ จะได้อยู่ยาวๆนี่ไหม โอเค
อยู่ได้แค่ทั้งวันเลยเนี่ย
แม่ เราชื่อกินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเราก็ไปพายเรือด้วยไหม
ค่ะ ได้ค่ะ งั้นก็กินให้เยอะเลยนะ เดี๋ยวไม่มีแรงไปเล่นเรือนะคะ
ต้องกินเยอะๆนะ โอเคไหมคะ หันมาก่อน
โอเคไหมคะ
โอเค
<laughs> เดี๋ยวเรากำลังจะไปดูว่ามีพายเรือแบบไหนบ้าง สวัสดีค่ะ
นะครับ อันนี้พายเรือมียังไงบ้างฮะ
เรือ
ครับ
สิบห้านาทีห้าสิบบาท
อืม
เอาไหมล่ะก็อามนั่งกับลูก
ได้ได้
เดี๋ยวเขาถ่าย
เนี่ยตัวเอง
เนี่ยนะกับแม่
น่ะเห็นไหม
ไปนั่งกับแม่เหรอ แย่แล้ว
โอ้
เดี๋ยวไปทาง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ไปทาง
พ่อเสียใจเลยเนี่ย
ก็นั่งกับพ่อกับแม่
ไม่ได้ลูกเขาเลือกได้แค่คนเดียว
มันต้องใช่ มันเลือกได้คนเดียวหนูเลือกใคร
เออถ้าพ่อให้หนูเลือกอ่ะ
จะเลือกแม่ใช่ไหม
ถ้าพ่อไม่เลือกเองเหรอพ่อ
ไม่เป็นไรค่ะ พิมพ์พิมพ์ให้แม่นั่งด้วยเลยดีลูกๆ เดี๋ยวพ่อถ่ายให้สวยๆเลย
พ่อนั่ง
ไม่เป็นไรลูก พิมพ์นั่งกับแม่เถอะลูก
แต่พ่อจะโกรธไหมอ่ะ
ไม่โกรธค่ะ พิมพ์นั่งกับแม่เลย พ่อยินดี
มันพายไม่ยากใช่ไหมคะ
อ่าไม่ยากครับผม
เดี๋ยวมีอุปกรณ์ก็คือใส่ชูชีพด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเค เดี๋ยวเราใส่ชูชีพกันนะพิมพ์อ่ะ เดี๋ยวให้พ่อถ่ายต่อ
นี่ก็มี
นี่ค่ะ
มีชูชีพให้ใส่ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ
แต่มันไม่ตกง่ายๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ติดแม่
รอลูกหนูติดแม่เหรอเนี่ย
นะคะ
พิมพ์เราต้องช่วยกันนะ เพราะว่ามันต้องใช้มือบุ๊บบุ๊บบุ๊บอย่างนี้ดีไหมคะ ช่วยกันนะ
ไหวใช่ไหมแม่ อย่าให้ต้องพายเรือไปรับนะ
<laughs>
สแกนจ่ายได้เลยครับหนึ่ง
เอาเอาสแกน
ครับ
ร้อยบาท
อ่ะ
สแกนจ่ายหนึ่งร้อยบาท พิมพ์ตื่นเต้นไหมคะ
ล้มลงครับผม
เดี๋ยวเราจะไปพายเรือกัน <laughs> นี่
ระวังลูกระวังระวัง
เขากำลังจะพาเราไป พี่เจ้าสีอ๋อพี่เขาสีเหลืองใช่ไหม
เดี๋ยวรอก่อนลูกรอก่อนค่ะ
เชิญครับ
เดี๋ยวนะคะต้องถอดรองเท้าไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าถอดรองเท้าไว้ก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวให้น้องยืนก่อนเดี๋ยวให้น้องเข้าไปก่อนเลยก็ได้ครับ
อ่ะ
เดี๋ยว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 
อ่ะพิมพ์ลงไปก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้โอนแล้วนะครับ
ครับผมครับผมครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์แป๊บนึงลูกเดี๋ยวพ่อส่งให้
อ่า ขึ้นไป
อ่ะ
ขึ้นไปได้เลย
อ่ะหนูขึ้นไปก่อนลูกเดี๋ยวแม่ขึ้นตาม
ให้น้องไปนั่งตรงหัวมุมครับโอเค
เอาละดันไปขยับไป
ขยับขึ้นไปครับโอเคครับ
อ่ะ
อ่าแม่
พี่
อาม
ไป
มาครับ
ขอบคุณค่ะ
ถอดรองเท้าอ่ะ
เอาไม่ต้องถอดลูก อ่ะพิมพ์
ขยับมาทางขวานิดนึง
ขยับมาทางขวานิดนึง
โอเค
ให้มันสมดุลใช่ไหมคะ
ครับพร้อม
อ่ะพี่ม้วนช่วยกันหมุนเออ
เออ
แม่พ่อจะเป็นคนทำเองก่อน
อ่ะหนูจะเป็นคนทำ
จะทำข้างนี้นะไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องทำสองข้างลูก
มันก็จะเป็นวงกลมอยู่อย่างนั้นแหละ
ไม่ทำ
เออ
ไม่ทำสิไม่ทำเลย
อ่ะแม่ทำให้ดูเนี่ยมันต้องทำสองข้างพร้อมกันลูก
เป็นเลย
อ่ะถอยถอยก่อนถอย
ครับ
แล้วแล้วแล้วเราก็
เดี๋ยวพี่มาเรียกใช่ไหมฮะ โอเคครับ
พิมพ์ลงไปทางนู้นลูก พ่อพี่บอกมือให้พ่อแล้วพ่อ อ่ะแล้วเราก็หมุนไปทางนู้น พร้อมหรือยัง
ไม่บอกก่อนถ้าพ่ออยู่ตรงนี้เนี่ย
อะไรอยู่ตรงนี้ลูก
แม่ก็มา
สนุกไหม
สนุกแต่เมื่อยแล้วเนี่ย
พ่ออิจฉาจะแย่แล้วเนี่ย
ใช่เหรอพ่อ
พ่อไม่ได้เล่นเลย
เออพิมพ์พายกับพ่อด้วยไหม้
อ่ามาแล วได้เวลาแล
อ่าแล้วแล้วถ้อยถอยถอยถอยไปหาคุณลุง
ว แม่ แม่ดูดีใจ
เออ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอถอยก่อนพิมพ์
ตกหนอ
ไม่ตกค่ะสนุกไหมคะ
พิมพ์
ไม่พายเรือมาปวดหลังแล้วตอนนี้ ขอบคุณนะคะ
พิมพ์ขอบคุณค่าก่อนลูก
ขอบคุณค่ะก่อนพิมพ์อ่าพิมพ์สนุกไหมคะ อ่าป่ะ
เดี๋ยวรอก่อนลูก
กิจกรรมเราหมดแล้ววันนี้เราไป
เดี๋ยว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 พิมพ์
เดี๋ยวเรา
เราเล่นเสร็จแล้วต้องขอบคุณคุณลุงก่อนค่ะขอบคุณดีๆขอบคุณดังๆด้วย <laughs>
<laughs> มีเด็กไม่ยอมกลับ เมื่อกี้เราไปปั่นเรือมา สนุกดีนะแต่ก็แอบปวดหลังเบาๆ
พ่อเสียดายเนี่ยไม่ได้ไปพายเรือด้วย
ใช่เหรอพ่อ
ใช่เสียดายเสียดาย
พ่อ เดี๋ยววันหลังให้พ่อลงนะ
ป้าพิมพ์ต้องกลับแล้วค่ะ
ส่วนแม่นั้นก็ ปั่นจนปวดหลังไม่ครบสิบห้านาทีสักที
ป้าลูกพิมพ์ได้เวลากลับแล้วลูก
ป่ะ เดี๋ยวเราจะกลับจากที่นี่แล้วค่ะมา bye bye ก่อน
นะหันไป bye bye ก่อนลูกแล้ว
พิมพ์ bye bye ก่อน
บ๊ายบายไปเรียน ก็ไม่นะ
<laughs> บาย บายบายพ่อ
บ๊ายบาย
เออ
อ้ามอ้ามอ้าม
โดนจับ พิมโบกมือให้พ่อหน่อย
ทีมจัง